ยังว่างๆอยู่พร้อมแล้วนะฮะไปพบกับการแสดงของน้องป.2/3
นั่นไงพี่มี่มาอยู่แล้ว
ในชุดยังว่าง
ยังว่างค่ะ
จะไม่ชอบกันผู้ฉันไม่ว่างเสมออกหักที่ไรไม่เต็มใจต้องมีสต็อกอีกเยอะขอร้องเธอใจเชื่อใครฉันไม่ได้เคยที่ไหนสถานะไม่อยากจะโสดได้โปรดช่วยหน่อยได้ไหมโอ้อยากชวนนั้นน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกคนนั้นน้องที่ไม่มีเจ้าของ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมันที่น้อง
เชื่อ ยังว่างอยู่นะเธอ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม เราช่วยมาว่างหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง แต่เธอก็ว่างเยอะมา แค่บอกมาลองกันสักที ใจจะได้ จะจะยังต้องใจ จะได้ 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 จะไปแต่ไม่คิดดู จะได้ จะเอาความรักจะความรักไม่รู้ โอ้อยากชวนนั้นน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกคนนั้นน้องที่ไม่มีเจ้าของ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมัน
ยังว่างอยู่นะเธอ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้เราช่วยมาว่างหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง แต่เธอก็ว่างเยอะมาแค่พูดแค่บอกมาลองกันสักที ใจจะได้มาจากไหนที่ยังต้องใจ จะได้ จะได้แต่เธอว่างอยู่ ใจจะได้จะจากไปแต่ไม่คิดดู ใจจะได้ จะเอาความรักจะรักไม่รู้ ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างแต่เธอก็ว่างอย่ามาอย่าพูดอย่าบอกมาลองกันสักที
ว้าวสุดยอดทีเดียวเลยนะฮะ
ยังว่างอยู่นะจ๊ะ
ยังว่างอยู่นะจ๊ะ แหม ความว่าง ทุกพื้นที่นะฮะไม่ว่างแล้วตอนนี้นะฮะความมันความสนุกสนานเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วนะฮะ
ยกเวทีให้กับน้องๆเขาเลยนะคะ
ไม่มีแค่ไม่ใช่เวทีตรงนี้อย่างเดียวนะฮะด้านข้างของเรานี่สนุกสนานกันมากๆเสียงปรบมือดังพร้อมๆกับบนเวทีเลย
เสียงปรบมือดังสนั่นเลยนะคะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้านข้างนี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนี่ยกเวทีให้เลยนะให้กับน้องๆไปสนุกสนานกันต่อ
นะฮะ เอาล่ะนะฮะน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะเริ่มครับเราไปการแสดงชุดต่อไปแล้วครับน้องๆป .3/1 ครับ
Number one ค่ะ
ครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
น้องนิว เรียกเพื่อนด้วย หนึ่งสอง โอเค เพื่อนไม่มองเลย ถ่ายน้องไอซ์ เอาคุยอะ